ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ด็อกเตอร์จิว จี ไฟว์ เอเซนส์
โคเรียคิง ส่วนแหม่มวิชุดาเรานัดกันที่ร้านกาแฟบรรยากาศสวยชื่อ Portobello and Desiree ครับ แล้วไม่ได้มาคนเดียวครับ เธอขนแก๊งสาวสวยของเธอมาด้วย ถ้าเกิดว่ามันมีการสะสมตุ๊กตาเยอะขนาดนี้แปลว่าคนเราสุขภาพจิตเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่าใช่ไหมมันยังไง
ค่ะ มันมีปมตอนเด็กๆ
เออ
คือตอนเด็กๆเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้มาก ซึ่งเด็กทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่
เออ แต่ไม่มีใครซื้อให้
ไม่มีแล้วที่เจ็บช้ำน้ำใจมากกว่านั้นคือเพื่อนพ่อเอาเงินมายื่นให้แม่พันสองร้อยบาท
อ่า
เอาตุ๊กไปซื้อตุ๊กตาให้หลานแม่เอาไปซื้อจักรยาน
เออ
เราถามแม่ว่าแม่จักรยานมาถักเปียได้หรือเปล่า ตอนนั้นก็เจ็บอยู่ในใจลึก
และเขาไม่ซื้อตุ๊กตาให้เลยหลังจากนั้นเหรอ
ๆเลยไม่มีไม่มี
จนอายุเท่าไหร่ถึงจะมีตุ๊กตาตัวแรกเป็นของตัวเอง
เอาจริงจังนะเป็นแบบซื้อตุ๊กตาแล้วรู้เลยว่ามันขุดความรู้สึกความอยากได้ตุ๊กตาแล้วเราอยากเล่นตุ๊กตามาคือตอนอายุสามสิบเอ็ด
เออ เดี๋ยวก่อนนะตอนยี่สิบกว่าก็ไม่มีตุ๊กตา
ไม่มันกดตัวเองไว้ตั้งแต่วันที่แม่ไม่ซื้อให้แล้วเราก็บอกตัวเองว่าฉันไม่อยากได้ตุ๊กตาฉันไม่ชอบหน่อมแนมปัญญาอ่อนคิดแบบนั้นตลอด
อืม และสามสิบเอ็ดมันแตกโพะยังไงแบบ
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองมันแบบมันเคว้งอ่ะ
อืม
มันหาความสุขให้ตัวเองไม่ได้แล้วหลายคนบอกว่าเออถ้าเธออยากมีความสุขเธอต้องรู้จักรักตัวเองเธอต้องหาสิ่งที่ตัวเองชอบฉันไม่รู้ว่าฉันชอบอะไรกันแน่ฉันไม่รู้เลยจนวันหนึ่งอยู่ๆก็อยากจะเล่นตุ๊กตาบลาย
อืม แต่ตลอดชีวิตเรากดตัวเองตลอดว่าเราจะไม่แตะและครั้งแรกที่ไปที่ร้านไปซื้อมันเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะดีเหรออะไรอย่างนี้นะก็แบบมีสับสนเล็กน้อยแต่พอได้มาปุ๊บมันมีความสุขตอนไหนรู้ป่าวคุณผู้ชมตอนที่เราได้ทำคลอดคือ
อืม เออ หมายความว่า
แกะออกจากกล่องค่อยๆแกะทีละชิ้นเอานี่วางไว้มันมีหมุดตรงนี้เอาออกก็ค่อยๆแกะแล้วก็ทำคลอดมีความสุข
และแล้วก็ค้นพบใช่ไหมว่านี่คือความสุขที่เรากดมาตลอด
แล้วก็ค้นพบว่านี่คือความสุขมันใช่เลยเออแต่ตอนนั้นน่ะมันแย่ไหนรู้ป่ะพอเราค้นพบแล้วคนเราเนี่ยพอเวลามันค้นพบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะยังคิดไม่ร้อยเปอร์เซนต์ว่าวิธีการแก้ปมตัวเองคืออะไรคิดว่าฉันซื้อตุ๊กตาไง
อืม อืม
ฉันฉันจะได้หายเครียดฉันจะได้มีความสุขแต่ มันบานปลาย ซื้อไปแล้วก็ต้องซื้อตัวที่มีแค่ร้อยตัวในโลกซื้อมาร้อยตัวในโลกกูแพงมากหลายหมื่นซื้อมาตั้งไว้กล้าเล่นไม่กล้าเล่นเพราะมันแพงอันนี้คือเป็นการตอบสนองตัวเองแบบผิด
อืม อืม เออ แล้วเราแล้วเราแก้ยังไงตรงนั้น
ๆก็ถามตัวเองว่าตกลงฉันชอบตุ๊กตาจริงหรือเปล่าหรือว่าฉันแค่อยากช้อปปิ้งเหมือนคนเป็นแบบบ้าช้อปปิ้งแล้วแบบปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ให้คำตอบว่า
ได้คำตอบว่าไม่ใช่วิธีการเล่นตุ๊กตาของฉันคือเธอต้องซื้อตุ๊กตาที่ถูกที่สุด
อืม
แล้วเธอก็เอามาทำให้มันแพงที่สุดมันจะมีตุ๊กตาเด็กนะเด็กเล่นเนี่ยร้อยทั้งร้อยมีรอยปากกา
อืม
เอาปากกามาสักให้ตุ๊กตาหรือไงก็ไม่ทราบเป็นรอยปากกาเต็มไปหมดเลยและนี่คือสิ่งที่หลายคนคิดว่ามันคือการแก้ยากที่สุดแล้วมันจะไม่มีค่าคนขายก็เลยขายถูกแต่จริงๆแล้วเราแก้ได้และลบได้
แต่ โดยการ
ใช้ยาแต้มสิวของคนเนี่ยค่ะแรงๆอ่ะแต้มไว้ทิ้งไว้คืนนึงลบออกหาย
ทำไมดิสนีย์เขาไม่มีคนคิดแบบคุณบ้างเนี่ยฮะ
ก็เออ
เขาควรจะจ้างคุณไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษ
จริงป่ะ
จริงๆตุ๊กตาเขาจะได้มีชีวิตขึ้นมากว่าเดิม
เราอยากได้ราพันเซลผิวแทนแล้วก็เอาไปต้ม
ยังไง
นี่นี่ผิวสีปกติ
ครับ
อันนี้คือราพันเซลนะตัวเดียวกัน
คุณเอาไปใส่หม้อเหรอ
เอาไปใส่หม้อต้ม
หม้อ
เหมือนทำพะโล้อ่ะ
ต้องใส่พะโล้ไหมหรือว่า
ใส่สีสีย้อมผม
ใส่สีแล้วก็เอาลงไปต้มแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นี่ต้มเอง
ใส่สีย้อมผมออกมาเป็น ต้มเองถอดแขนถอดหัวถอดขาคอออกหมดนะเพราะไม่งั้นหม้อมันจะต้องใหญ่มากถูกไหมแล้วเวลาถ้าเราไม่คนตลอดเวลาสีมันจะไม่สม่ำเสมอแบบนี้เราก็ต้องคน
ครับ เออ ก็ต้องคนตลอดเวลา
ยืนคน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 บอกว่า
เออเออเออ ทีเนี้ยเวลาแทนแล้วเราจะเรียกมันว่าอะไรครับมีชื่อไหมมี
Summer Sale
Summer Sale
เขาชื่อลาพันเซลไงแต่ว่าเขาแบบว่าอยู่ในช่วงแบบ
อ่า
summer เขาชื่อ Summer Sale
Summer Sale
แต่ว่าไม่ได้ตั้งชื่อตุ๊กตาทุกตัวนะอันนี้มันเออพิเศษก็เลยตั้งให้มันเฉยๆความสุขมันอยู่ตรงที่
เออ อะความสุขมันอยู่ตรงไหน
เราได้ทำสิ่งที่มันแบบเหมือนคนเขาทิ้งแล้วอ่ะคนเขาไม่เล่นแล้วอ่ะแล้วคนก็ไม่ได้สนใจแล้วเอามาทำให้มันมีคุณค่า
อืม
เออแล้วเรารู้สึกเราเก่ง
เออ
แล้วเราก็ภูมิใจว่าเฮ้ยเก่งว่ะ
พูดถึงความสวยความงามแล้วนี่เนี่ยนอกจากที่เราจะแต่งตุ๊กตาแล้วแต่งแต่งให้ตัวเองได้ไหม
คิดดูเอางี้คือตุ๊กตาเรายังหาวิธีใครจะไปรู้ว่าการแต้มแบบว่ารอยแผลเป็นของตุ๊กตาจะใช้ยาแต้มสิวของคนได้เรายังเสาะหาทุกวิถีทางที่จะทำให้มันสวยได้ผมแย่ๆเรายังมาทำอัพโฟได้หน้าตุ๊กตาแย่ๆเรามาแต่งหน้าใหม่ได้แล้วถ้าเราก็ต้องดูแลตัวเอง
อ่า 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 อืม
ซึ่งมันง่ายกว่าไหมมีอยู่วันหนึ่งเออไม่ได้แต่งหน้า
อืม
แล้วแพทก็เจอแล้วแพทก็ถามว่าพี่แหม่มทำไมปล่อยให้หน้าเป็นแบบนี้
แล้วตกใจไหม
เราก็บอกว่า มันทำไมอ่ะแพทไม่เห็นมีใครกล้าพูดกับพี่เลยแต่พี่ก็รู้สึกตัวแหละว่าแบบคือฝ้ามันขึ้นวู้ดดี้
แหม่มเป็นฝ้าเพราะอะไร
แหม่มเล่นละครเรื่องเอ่อเล่นเล่นเป็นนางเงือกอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องถ่ายกลางแดดแล้วก็กระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงมันมาเติมตลอดเวลาไม่ได้ฝ้าขึ้นเล่นสองภาคฝ้าขึ้นเป็นดวงอย่างเงี้ย
เจอแดด อืม
พอมันเป็นดวงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไปเลเซอร์ เลเซอร์วันนี้อีกสามวันถ่ายละคร
อืม
เป็นหนัก แต่ไม่เลก็ไม่ได้จนกว่าจะหายไม่เลแล้วเลิก
เดี๋ยวนี้ยังเลอยู่ไหม เออ ก็เลยใช้ยาแทน
อืมใช่ใช่
เออแล้วเป็นยังไงดีขึ้น
โอเค
เออ
คือเอางี้ดีกว่าคือไม่อยากจะใช้คำว่าแบบว่ามันหายไปเลยนะแต่แบบว่า มันแทบไม่เห็นอะ
อืม
มันแทบไม่เห็นจริงๆเลยอะเมื่อก่อนนี่คือถ้าแต่งหน้าเนี่ยปิดปิด ยิ่งปิดยิ่งยิ่งยิ่งเป็นปื้น
อืม
ยิ่งปิดยิ่งแย่ เดี๋ยวนี้คือแบบไม่แต่งหน้าก็ได้
แล้วเวลาใช้นี่มันไม่ใช่เป็นมอยส์เจอไรเซอร์นี่เพราะว่าคุยกับพัดกับพี่ตุ๊กเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอ่า
อืม เซรั่ม มันเป็นเซรั่ม
เป็นพื้นฐานก่อนแค่นั้นเลย
อืมใช่ถูกต้องก็คือทาแล้วมันดีมันดีอย่างคือเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบทาอะไรบำรุงหน้าเพราะว่าเรารำคาญบ้านเรามันร้อนแล้วมันเหนอะหนะแล้วทาเสร็จกว่าจะไอ้นี่เสร็จเราต้องทากันแดดต่อมันช้าแล้วเราเป็นคนทำอะไรเร็วทาดรจิวแล้วมันแบบมันซึมเร็ว
ครับ อืม
อ่ะพอซึมเร็วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทาอย่างอื่นต่อได้เลยทากันแดดต่อได้เลย
เคยมีแม่ที่แบบว่าลงด็อกเตอร์จิวแต่ก็ไม่ได้ลงเครื่องสำอาง
เฮ้ยโอ้ยบ่อย
อยู่บ้านอะไรเงี้ยเออ
บ่อยบ่อยคือจริงๆไม่ค่อยแต่งหน้าด้วยถ้าเกิดไม่ได้ทำงาน
เออ อืม
มั่นใจแล้ว คือก่อนหน้านี้ก่อนอายุสามสิบเนี่ยไม่แต่งหน้าบ่อย
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าหน้าฉันดีอ่ะเออดีอยู่แล้วรู้สึกแบบนั้นเออเพราะว่าเป็นคนที่ผิวผสมด้วยไม่ใช่ผิวแห้งไม่ใช่ผิวมันคือไม่น่ามีปัญหาที่หน้าเลย
อืม อืม
พอสามสิบอัพ มันมาปัญหามันมาง่ายมากซึ่งก็งงเหมือนกันคือไม่ทันตั้งตัว
อืม อืม
หลังจากนั้นคือไปไหนมาไหนเนี่ยไม่แต่งถ้าวันไหนออกไปไม่แต่งหน้าหรือไม่มีเวลาแต่งหน้าไม่ไป
อืม
เลิกไม่ไปไหนเลยอยู่บ้าน
อ่า วันนี้เนี่ยเรามีดรจิวเหลือเนาะเราก็มาใส่ให้กับน้องๆอะไรนะ
ทาได้ <laughs> เราเป็นเซลล์
น้องๆเขาเคยเขาเคยโดนโดนดรจิวไหม
ไม่เคยโดน
ไม่แล้วถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยังมัน
นี่เธอเธอทาตัวนี้
มันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดโดน
อ่ะลองทาดูลองทาดูลองทาดู
มันจะไหล
อ่ะลองทาดูอุ้ยวู้ดดี้
<laughs> ทำไม
ด็อกเตอร์จิวเขาใช้แค่ปั๊มเดียวทาได้ไปถึงคอนี่รู้ไหม
เอ้าโทษที <laughs> อ๋อเหรอโทษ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 
จริงๆคือปั๊มเดียวเนี่ยลากยาวไปถึงคอเลยจ้ะไม่เปลือง
คุณไม่ลากไปถึงล่างเลยล่ะ
ได้ไหม
ได้ไหมลากลงไปเลย
<laughs> ทำอยู่
<laughs>
<laughs> เนี่ยก็คือแบบเนี่ยแล้วมันซึม
อ่า
ซึมจบซึม
ใช้มานานยัง
ใช้มานานหรือยัง
ก่อนจะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ก็เป็นปีอยู่
อืม
อืมดีไม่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 เปลี่ยนใจเลยอะใช้ตลอดอืม
เออ แคมเปญนี้เขาเดี๋ยวก่อนนะทำไมเขาต้องเป็นสามคนตุ๊กแพทแล้วก็แหม่มเพราะว่าเป็นสาม gen หรือว่าอะไร
สามวัย สามเจนสามเจนใช่สามเจน
เออ ของเรานี่เป็นคนที่อายุมากสุดถูกไหม เราคือรุ่นหกสิบถูกไหม อะไรนะ
บ้า นี่ฉันติดดึงไมค์ไม่ถึงอีกอะ
ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย